ได้ข่าวว่าช่วงโควิดเนี่ยพบกับวิกฤตกับชีวิตร้ายแรงมาก ๆ ที่เราต้องเจอเนี่ยเรื่องอะไรบ้างครับที่เราต้องเจอเนี่ย
ใช่ ค่ะ ก็ อ่า ตอนแรกเนี่ย เวลาตอนที่เป็นมะเร็งไทรอยด์นะคะ ระบบไทรอยด์เนี่ยมันก็จะเป็นต่อมไร้ท่อใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับฮอร์โมนตั้งแต่อารมณ์ การย่อยอาหาร กระดูก ผิว เล็บ ฟัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเกี่ยวหมด
ครับ
ผมเผิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่ป่วยเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ตั้งแต่เป็นเรื่องของ
ครับ
อ่า ซึมเศร้า ปรึกษาคุณหมอผิดอะนะคะ แล้วก็ทานยาผิด มันก็เลยทำให้มีอาการซึมเศร้า นะคะ เป็น panic แล้วก็มาตรวจเจอเป็นมะเร็งไทรอยด์ อันเนี้ยฟลุกมาก คือมะเร็งไทรอยด์เนี่ยมันจะเหมือนมะเร็งเต้านม คือคลำแล้วก็เจอเลยเป็นก้อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นมานานแล้ว เพราะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยคุณแม่หรือว่าใครก็จะชอบทักว่า เฮ้ย นุกมีลูกกระเดือกเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนั้นเราก็คิดว่า
อืม
เฮ้ย ฮอร์โมนเพศชายเราอาจจะสูงก็ได้ <chuckles> เราอาจจะมีแบบลูกกระเดือกไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่า เอ่อ วันนั้นเนี่ยไปนั่งคุยกับเพื่อนเป็นหมอเพื่อนรุ่นน้องอะนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็เล่าว่า เออเนี่ยคุณแม่เพิ่งไปผ่าไทรอยด์มานะ อย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ อืม เนี่ยก็มีก้อนอยู่นะ อะไรเงี้ย เพื่อนก็บอก อ้าว แล้วทำไมปล่อยไว้ไปตรวจสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รุ่งเช้าก็เลยไปตรวจเลย ซึ่งเพื่อนเนี่ยเป็นหมอก็จะ เราก็ไปตามที่เพื่อนเนี่ยเขาพาคุณแม่ไปเพราะว่าหมอด้วยกันเนี่ยก็จะรู้ว่า
ครับ ครับ
เราจะพาคุณแม่เราไปตรวจที่หมอท่านไหนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไหนดีใช่ครับใช่ครับ
เราก็ไป ก่อนจะไปเนี่ยก็ ก็ ก็ได้รับคำ เขาเรียกอะไรอะคะ เอ่อ information นะคะ
ครับ
มาว่าคุณหมอท่านเนี้ยเป็นคุณหมอที่เก่งมาก สามารถแบบอัลตราซาวด์ได้แล้วเห็นเลยว่าเซลล์เนี้ยเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อืม
โดยที่แบบตั้งแต่อัลตราซาวด์เลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็แบบเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเทพธารินก่อนนะคะ นอนนอนอยู่ก็คุณหมอก็เดินเข้ามา energy เต็มเปี่ยมเลยค่ะ คุณหมอก็ สวัสดีครับ โอ้ยพี่นุกผม เก้าสิบ เหมือนกันครับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพี่ป๊อปที่เจอกันเมื่อตะกี้เลยค่ะ
ครับผม อายุเก้าเก้าศูนย์ไม่ใช่เป็นยุคใช่ไม่ใช่อายุนะ
ไม่ใช่
<laughs> โอเคครับยุคยุคฮะ
ยุคยุคค่ะ คุณหมอก็แบบเป็นคุณหมอหน้าตาดีเลยค่ะหัวทุย
ครับผม
เราก็นอนมองหัวทุยของคุณหมออยู่ คุณหมอก็อัลตราซาวด์
ครับ
คุณหมอก็จากที่คุยคุยอยู่ ก็เริ่มเงียบค่ะ
ครับ
หมอเริ่มซีเรียส เริ่มตอกแตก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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ
ครับ
เอ๊ะ ทำไมหมอแบบ หมอดูซีเรียสผิดปกติค่ะ ก็คุณหมอที่เชี่ยวชาญเขาก็จะดูรู้นะคะว่า
ครับ
มันจะไม่เหมือนเซลล์ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณหมอเขาก็จะไม่บอกถ้ามันเป็นข่าวร้ายใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ก็จะต้องมีกระบวนวิธีอย่างอื่นต่อ
ครับครับ
แต่ทีเนี้ยตอนที่เรา